คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ เอ็ม ที เอส Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ เอ็ม ที เอส ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก ซี เอ็ม อี Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ เอ็ม ที เอส ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ เอ็ม ที เอส Capital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ เอ็ม ที เอส Market Beat นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ ก็เราพบกันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับสำหรับรายการ mts Market Beat นะครับ ผมคุณแสงชัยนะครับ ก็จะวิเคราะห์เรื่องของมุมมองทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็มาล้อกับการลงทุนในส่วนของทองคำแล้วก็สินทรัพย์ต่างประเทศนะครับ ก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ ตัวของ เฟดนะครับก็มีการประชุมออกมานะครับ ก็เป็นไปตามที่กระแสคาดการณ์เอาไว้นะครับ ก็คือตัวของคุณเจโรมพาวเวลเนี่ยรวมทั้งตัวของกรรมการเฟดนะครับ ก็มีการประชุมกันแล้วก็ส่งสัญญาณการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจริงๆสัญญาณเนี้ยมันบ่งบอกมาตั้งแต่ช่วงการประชุมตัวแจ็คสันโฮแล้วนะครับ ที่ ตัวของเจโรมพาวเวลเนี่ยส่งสัญญาณว่ายังไงก็ตามต้องเอาเงินเฟ้อลงให้ได้นะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อเริ่มฝังรากลึกลงไปในราคาสินค้าบริการแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐจะไม่ยอมให้เงินเฟ้อพุ่งไปมากกว่านี้นะครับ ก็เลยส่งสัญญาณความเป็น hawkish มามากขึ้นนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เริ่มมีสัญญาณนะครับว่าเหมือนอเมริกาจะตัวของเฟดเองก็เริ่มจะอยากจะลด ลดการขึ้นดอกเบี้ยให้น้อยลง แต่ปรากฏว่าไม่ฮะรอบนี้ก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยการส่งสัญญาณไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันก็มีอีกสัญญาณอีกตัวหนึ่งก็คือ เฟด dot plot เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นทำ new high ในรอบปีนี้นะครับ ซึ่งก็ผิดจากสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนคาดคิดเอาไว้นะครับ ว่าเฟดปีนี้จะขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่ สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะฮะหรือ สี่ ประมาณ สี่จุดสองห้า ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยตัว dot plot หรือว่าค่า median ของตลาดที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปเนี่ยปีนี้ปรากฏว่ามันขึ้นไปจนถึงระดับ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ตลาดเริ่มกังวลนะครับว่าถ้าเงินเฟ้อปีนี้มันเอาไม่ลง นะครับเฟดมีโอกาสอาจจะปรับขึ้นไปเลยระดับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันคือสัญญาณที่เป็นสัญญาณความเสี่ยงของตลาดนะครับเพราะว่าการที่อัตราดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้นมากๆย่อมหมายถึงว่าความเสี่ยงของเศรษฐกิจที่จะเกิด recession จะสูงขึ้นฮะสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นสหรัฐก็ดีเมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงเกือบห้าร้อยจุดนะครับตัว NASDAQ นะครับรวมทั้งตลาดหุ้นช่วงเช้าเนี่ยก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันส่วนราคาทองคำก็หนีไม่พ้นนะฮะเพราะว่าตัวของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดด้วยนะครับก็ สิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันกดดันทำให้ ราคาทองคำตลาดหุ้นรวมทั้งตัวบิตคอยน์เนี่ยร่วงลงนะครับแล้วก็ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐรวมทั้ง bond yield เท่านั้นเองที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับความเสี่ยงแบบนี้จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับจนถึงการประชุมรอบหน้าคือเดือนพฤศจิกายนดังนั้นตอนนี้ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่จะเกิดขึ้นรอบนี้เนี่ย เอ่อมันก็จะเป็นความเสี่ยงครับที่นักลงทุนจะต้องติดตามว่าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ย มันจะเกิด recession ก่อนหรือเงินเฟ้อจะลงมาก่อนนะครับถ้า recession ไม่เกิดแล้วเงินเฟ้อปรับตัวลดลงมาได้บ้างมันอาจจะทำให้การประชุมรอบเดือนพฤศจิกายนเนี่ยกระแสความ hawkish ของเฟดจะลดลงนะครับแล้วถ้ากระแสความ hawkish ของเฟดลดลงเนี่ยมันก็จะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมีโอกาสกระตุกขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าการลงทุนในตลาดตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่ต้องติดตามบ้างนะครับ ก็ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนนะครับว่าตอนนี้ตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยเขามีการ ออกสินค้า product ใหม่นะครับก็คือตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ Future นะครับตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ Future เนี่ยก็คือตัวของค่าเงินนะฮะบางคนอาจจะเคยเทรดแล้วนะครับในตระกูลที่เรียกว่า Forex นะครับแต่อันเนี้ยนะครับเป็น Forex ที่เป็นสองสกุลเงินนะครับก็คือสกุลแรกก็คือตัวของยูโร นะครับค่าเงินยูโรก็คือ เอ่อ ยู เอส ดี ยูโรอีกอันหนึ่งก็คือ ยู เอส ดี กับ Japan นะครับก็เป็นค่าเงินของค่าเงินเยนแล้วก็ค่าเงินยูโรนะครับตอนนี้เขามีการจัดแข่งขันนะฮะที่เรียกว่า Trading Challenge ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ชิงเงินรางวัลกับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับของ เอ็ม ที เอส นะครับก็อย่าลืมเข้ามาร่วมแข่งขันนะฮะลงทะเบียนได้นะครับที่เว็บไซต์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะฮะนี่ นะครับก็ลองเข้าไปที่ที่เว็บไซต์ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ดูนะฮะก็สามารถที่จะกดลงทะเบียนได้นะครับถ้ายังไม่มีบัญชีกับทางเราก็สามารถที่จะเปิดบัญชีได้ทดลองซื้อขายดูนะฮะอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์นะฮะลงสมัครแข่งขันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับเริ่มแข่งขันหนึ่งตุลาคมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวันนี้เรามีอะไรนะฮะหัวข้อก็คือ Don't Fight the Fed นะฮะอย่าสู้กับเฟดเลยฮะตอนนี้แต่เฟดก็ยังบอกว่า Not Yet Recession นะฮะโอกาสที่เกิด recession ก็ยังห่างนะฮะเพราะตัวเลขเศรษฐกิจยังดีอยู่โอเค นะครับ อ่ะนะครับอ่ะอันนี้นะฮะตัวที่มีการขายนะฮะยูโรต่อ ยู เอส ดี นะครับ future กับ ยู เอส ดี กับ Japan Yen นะครับก็อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะอันนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ของตัว ที เฟด ของเรานะครับอ่ะนี่นะฮะเมื่อคืนนี้ก็มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับตอนนี้นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วนะครับอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเอ่อ ก็เป็นถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นมาสูงกว่าสมัยคุณเจเน็ตเยเลนนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตอนนั้นทำทำสูงสุดได้ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสมัยคุณเจเน็ตเยเลนเพราะว่าตอนนั้นออกมาจากวิกฤตตัวของเอ่อ financial เอ่อตัวของซับไพรม์นะฮะของอเมริกานะครับที่เกิดวิกฤตนะครับจากยุคคุณเบน บานันเก้นะครับแล้วก็พ้นมาก็คือคุณเจเน็ตเยเลนก็มีการเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนก็เจออิทธิพลหนึ่งก็คือเรื่องของวิกฤตของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเอาไว้นะครับก็คือวิกฤต trade war นะก็ขึ้นดอกเบี้ยครับ แต่พอขึ้นดอกเบี้ยมากๆตอนนั้นเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มชะลอตัวก็เลยมีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยไป นะครับปรากฏว่าในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึงต้นปี สองพันยี่สิบ ก็เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็มีการปรับดอกเบี้ยลงอีกแล้วตอนนี้เนี่ยวิกฤตที่ตามมาใหม่ก็คือวิกฤตเงินเฟ้อนะครับก็ต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อเอาชนะให้ได้ตอนนี้เรากำลังเจอ cycle ของการดอกเบี้ยที่ขึ้นปรับตัวต่อเนื่องนะครับตอนนี้การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ที่จะเกิดขึ้นในส่วนของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็คือมีกระแสคาดการณ์ครับว่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับตอนนี้อัตราการปรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคือมีโอกาสปรับขึ้น นะครับในตอนนี้นะครับถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนี่ยฮะอัตราการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ นะตอนนี้ให้น้ำหนักการปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับสำหรับตัวของอัตราดอกเบี้ยขณะนี้ต้องอย่าลืมนะครับว่าตัวของอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐกับอัตราเงินเฟ้อตอนนี้มันยังมีความต่างกันอยู่เยอะนะครับก็คืออย่างที่ผมวันอังคารที่แล้วมาให้ดูนะครับส่วนใหญ่อัตราดอกเบี้ยมักจะแซงอัตราเงินเฟ้อจนได้นะครับตัวของเศรษฐกิจถึงจะชะลอตัวลงมาเงินเฟ้อจะลงมานะครับท่านั้นตอนนี้เงินเฟ้อมันสูงกว่าดอกเบี้ยครับถ้าเงินเฟ้อไม่ลงดอกเบี้ยต้องขึ้นไปเอาชนะให้ได้นะครับฉะนั้นการประชุมครั้งต่อไปเขาคาดการณ์ว่าจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับจาก สามถึง สามจุดสองห้า นะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอโทษนิดนึงก็คือขยับขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับตอนนี้ก็จะขึ้นไปที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สามจุดสองห้า ขึ้นไปเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับตอนนี้ปีนี้เหลือการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting อีกสองครั้งนะครับก็คือเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม นะครับ ก็ถือว่าพอตลาดมัน price in อย่างนี้เนี่ยแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันจะไปลำบากครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันคือต้นทุนของตัวตลาดทุนด้วยนะครับเพราะว่าหุ้นที่เป็นหุ้นเอ่อหุ้น growth เนี่ยจะโดนหนักที่สุดนะครับอย่างเช่นตลาด NASDAQ เนี่ยก็จะโดนหนักสุดแล้วก็รวมสินทรัพย์ของพวก บี ที ซี ด้วยนะครับเพราะว่าดอลลาร์แข็งค่าทองคำก็จะเจออิทธิพลนี้ฮะดอลลาร์แข็งค่า bond yield ขึ้นมันจะยิ่งกดดันฮะที่สาเหตุที่ยิวขึ้นเนี่ยก็เพราะอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าอัตราสูงสุดอยู่เท่าไหร่ฉะนั้นการขายบอนด์ก็จะเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ขึ้นมาทำ new high แล้วสำหรับตัว bond yield เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน นะครับ ในส่วนของ dot plot นะครับที่เมื่อคืนนี้การคาดการณ์ dot plot เนี่ยปรากฏว่าตัว dot plot เนี่ยค่า median นะครับหรือค่า ค่าฐานของตัวอัตราดอกเบี้ยก่อนหน้านี้จะสังเกตนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก่อนหน้านี้เขาจะอยู่กันที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ เมื่อการประชุมครั้งที่แล้วนะครับตอนนี้ปรากฏว่าเอ่อ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกระโดดขึ้นมาแล้วนะครับว่าปีนี้จะขึ้นไปแตะใกล้ๆ สี่จุดสองห้า นะฮะ สี่จุดสองห้า อันเนี้ยเส้นสีฟ้าเนี่ยนะ สี่จุดสองห้า นะครับแล้วก็มีหนึ่งคนที่ให้ระดับ สี่จุดเจ็ดห้า เลย นะครับอันนี้คือปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ที่โหดกว่าคือปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะตอนนี้วิ่งกันไปที่ สี่จุดเจ็ดห้า หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าตัวของกรรมการเฟดทั้งหมดเนี่ย ในอีกสองปีข้างหน้าก็ในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะครับก็คือปีนี้กับปีหน้าเนี่ย เฟดจะไม่ลงดอกเบี้ยครับจะขึ้นดอกเบี้ยค้างบนไว้อย่างน้อยๆหนึ่งปีละนะครับเนี่ยมันคือสิ่งหนึ่งที่ ตัวของสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยไม่ชอบนะครับเพราะว่าในเมื่อคุณทำแบบนี้ นะครับแล้วก็ยังไม่มีความแน่นอนปีหน้าจะขึ้นต่อไปอีกเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับเมื่อคืนก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวร่วงลงมาแรงเลย นะครับ เนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกไว้ dot plot นี่สำคัญมากครับเพราะว่ามันคือฐานที่เฟดมองแล้วครับว่า ปีหน้าคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้คำถามว่าเฟดจะมองอย่างนี้แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่านะครับฉะนั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือ data economic ที่ออกมานะครับคือหนึ่ง recession จะเกิดไหมถ้า recession ไม่เกิดเฟดจะทำได้ง่ายขึ้นสองครับเงินเฟ้อจะลงไหมตอนนี้เงินเฟ้อล่าสุด ซี พี ไอ อยู่ที่ แปดจุดสาม นะครับรอบที่แล้ว แปดจุดห้า ลงมา แปดจุดสาม แต่ตลาดไม่พอใจครับตลาดบอกว่าถ้า แปดจุดสาม น้ำมันลงขนาดนี้ลงได้แค่ แปดจุดสาม ถ้าน้ำมันกลับมาขึ้นล่ะมันจะกลับไปเก้าหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่ตลาดกลัวนะครับมันก็ทำให้ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นฉะนั้น recession จะเกิดคุณต้องดู data economic หนึ่ง สอง ดูที่อัตราเงินเฟ้อครับต้องลงมาบ้าง นะครับก็ต้องดูครับว่าจะลงมาซึ่งผมดูโดยคาดการณ์เนี่ย การการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนเอ่อตุลาคมเนี่ย ต้องลงมาระดับแปดแล้วแหละถ้าไม่ลงนี่เหนื่อยครับสินทรัพย์เสี่ยงจะโดนเทหนักขึ้นนะครับถ้า แปดจุดสอง หรือ แปดจุดสาม ที่เดิมเนี่ยอันนี้เสี่ยงมากๆนะครับ นะครับอ่ะอันนี้ก็คือ probability นะครับที่จะมีการเกิดขึ้นนะครับก็คาดการณ์เนี่ยนะครับปรับขึ้นไปอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับขึ้นไปอยู่ที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วการประชุมรอบหน้าเนี่ยเดือนธันวาคมขึ้นไปอีก ศูนย์จุดห้า จะไปเจอกันที่ สี่จุดห้า ครับโอ้โหโหดมากแล้วจะสังเกตนะครับปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ไปแตะกันที่ สี่จุดเจ็ดห้า เลย นะครับแล้วจะสังเกตนะครับเขาจะคงไว้ที่ สี่จุดเจ็ดห้า นั่นหมายความว่าคนคาดการณ์ตลาดอนาคตเนี่ยแทบจะไม่รู้เลยครับว่าปีหน้าดอกเบี้ยจะขึ้นหรือจะคง ไม่มองลงนะฮะขึ้นหรือคงเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้จะเล่นยากครับเพราะว่าตลาดจะเจอ hang out อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆฮะ คือเดี๋ยวจะขึ้นต่อไหมหรือจะหยุดขึ้นหรือว่าขึ้นต่อได้อีกนะฮะอันนี้คือ hang out ละแล้วสังเกตว่ามันจะลงได้ต่อเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสามฮะเนี่ยดู นะแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าตั้งแต่ต้นปีหน้าไปตลาดตอบไม่ได้แล้วครับว่าดอกเบี้ยจะไปต่อหรือเปล่าฉะนั้นต้องดู Data อย่างเดียว นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ลำบากครับมองตรงๆลำบากมากนะครับอ่ะอันเนี้ยเอามาให้ดูฮะชัดๆเลยนะครับว่าตัวของกรรมการเฟดมองยังไงนะฮะนี่ปีนี้เก้าคนนี่มอง สี่จุดสามเจ็ดห้า นะครับก็พูดง่ายๆก็คือ สี่จุดห้า เนี่ยใกล้เคียงตรงนี้ นะครับแล้วปีหน้านี่ สี่จุดสามเจ็ดห้า สี่จุดหกสองห้า สี่จุดแปดเจ็ดห้า ครับโอ้โหกรรมการเฟดมองนี่ฮะไปนี่ไปนี่ไปนี่นั่นหมายความว่าไม่มีใครมองลงมาต่ำกว่าปีนี้เลย นะครับปีนี้คานอยู่ที่ สี่จุดสามเจ็ดห้า แต่ปีหน้าต่ำสุดคือ สี่จุดสามเจ็ดห้า ครับหนึ่ง หนึ่งเสียงนี่น้อยมากฮะ แล้วอีกหกเสียงหกเสียงหกเสียงนี่ ลากไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับมีมาเสียงแตกปี สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นเนี่ย ตลาดเจอช็อตนี้เข้าไปกังวลฮะกังวลมากกังวลมากนะครับเพราะว่าเห็นไหมมันเกิดความไม่ชัดเจนฮะ ว่าลงไม่มีแต่ขึ้นจะสูงกว่าเนี่ยไม่ชัดเจนฮะว่าจะเอายังไงนะครับตลาดไม่ชอบตรงจุดนี้ด้วย นะครับ นะครับส่วนการประมาณการเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจฮะถึงแม้ว่า recession ยังดูไม่ชัดเจนแต่การปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจปรับเกือบหมดเลยนะครับ ตัว จี ดี พี เนี่ยตูนเนี่ยเดือนมิถุนายนคาดการณ์ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับตอนนี้ปรับเป็น ศูนย์จุดสอง ครับ ตัวของ unemployment rate นะครับตัวเลขคนตกงานจาก สามจุดเจ็ด ปรับขึ้นเป็น สามจุดแปด ครับแหมโหมองคนตกงานเพิ่มขึ้นนะครับ พี ซี อี inflation จาก ห้าจุดสอง ขยับขึ้นเป็น ห้าจุดสี่ ครับ ตัวของ พี ซี อี จาก สี่จุดสาม ขึ้นเป็น สี่จุดห้า นะครับตอนนี้ พี ซี อี อยู่ที่ประมาณ หก เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นยังต่ำกว่า พี ซี อี ปัจจุบันอยู่ตัวเฟดนะครับเฟด fund rate จาก สามจุดสี่ ปรับขึ้นเป็น สี่จุดสี่ ปีนี้นะฮะ เนี่ยฮะอันนี้ก็คือจะสังเกตว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่เฟดประกาศออกมา ปรับขึ้นในมุมมองที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งตัวเงินเฟ้อและตัวตัวเลขเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถึงแม้ recession ยังไม่เกิดนะครับแต่ว่าลักษณะแบบนี้ตลาดไม่ชอบครับเมื่อคืนนี้เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึงระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาแรงเลย นะครับ นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตารางให้ดูครับตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี Project นะครับที่เขามองว่าตอนนี้มองว่าเศรษฐกิจยัง slow อยู่นะครับแล้วก็การว่างงานจะสูงขึ้นนะครับเนี่ยฮะจะสังเกตนะฮะนี่ตัว Fed Fund Rate นะครับยังปรับตัวสูงขึ้นอยู่นะครับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ สองพันยี่สิบสาม จะตามสูงขึ้นมาอีก จี ดี พี growth ลดลงฮะ ตัว unemployment rate จะปรับตัวเพิ่มขึ้น ในปีนี้และปีหน้า พี ซี อี จะปรับตัวลดลงในปีหน้าเท่านั้นนะครับปีนี้มองพีคเลยเห็นไหมฮะแล้วก็ core พี ซี อี เนี่ยเห็นไหมยังอยู่ระดับสูงนะครับเพิ่งมาลดลงเอาปีหน้าดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้มันเป็น hang out แล้วครับ hang out มากเลยครับ แล้วตอนนี้เดือนตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมไม่มีการประชุมธนาคารกลางดังนั้นเนี่ย ตลาดก็จะเริ่มลอยๆครับคือผมว่าซึมลงจะมากกว่าซึมขึ้นนะครับ นะครับ ส่วนตัวของ New Survey Economics นะครับก็คือนักเศรษฐศาสตร์ที่เขามองมองยังไงนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยปรากฏว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมองว่าอัตราดอกเบี้ยจะขึ้นต่อครับแสดงว่ามันมองมองกันชัดนะครับ แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ มองว่า no guidance นะไม่มี ขึ้น ศูนย์จุดห้า basis point ในการประชุมครั้งต่อไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองครับ แล้วก็ slow การขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยหลักๆก็คือปรับขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆฮะก็คือนักเศรษฐศาสตร์มองแล้วครับว่าเฟดคงจะหนีไม่พ้นต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็เอามาจากบลูมเบิร์กนะฮะอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็บอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับก็จะ action ในมุมมองที่ดีขึ้นหลังจากที่เฟดส่งสัญญาณนะฮะอันนี้ก็ทำให้ดูครับหลังจากที่เฟดประชุมเนี่ยนะครับโดยภาพส่วนใหญ่เนี่ย นะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้นะครับ ตลาดหุ้นหลังจากการประชุมเฟดตัวของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมันมีอาการ technical rebound อ่านี่นะฮะนี่นี่อันนี้น่าสนใจเป็นข้อมูลน่าสนใจฮะอันนี้อย่างล่าสุดเดือน June นะครับประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ เอส แอนด์ พี ก็ rebound นะฮะ เดือนเอ่อ July นะฮะก็ rebound นะก็เลยคาดหวังว่าวันนี้จะ rebound แต่ตอนนี้ลงมาห้าร้อยเมื่อคืนนี้นี่ตอนนี้ตอนเช้ายังไม่เห็นสัญญาณการ rebound นะฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เอามาให้ดูนะครับแต่ว่ามีบางครั้งฮะก็ออกมาแล้วก็ลงนะครับเขาก็มองกันว่าตลาดน่าจะ price in ในเรื่องของแย่ๆไปแล้วบางส่วนอาจจะเกิดแรงซื้อกลับหรือว่าการ short covering ได้บ้างแต่ก็อันนี้ก็เอามาเป็นเชิงสถิติเท่านั้นแหละนะฮะก็ถ้าจะลงทุนตามเชิงสถิติอย่างนี้ก็อย่าลืมฮะอาจจะต้องปรับดูกราฟหรือว่าดู stop loss กันไปด้วย นะครับ นะครับอ่าอันนี้คือตลาดหุ้นสหรัฐนะครับอันนี้ผมยกตัวดาวโจนส์ให้ดูนะครับก็เมื่อเอ่อเมื่อเช้านี้นะฮะดาวโจนส์ยังปรับตัวลดลงนะครับลงมาทดสอบบริเวณ low นี้แล้วนะฮะตัว เอ็ม เอ ซี ดี ยังปรับตัวลงต่อนะครับตอนนี้ลงมาใกล้เคียงกับบริเวณ สามหมื่นสองร้อย นะฮะ สามหมื่นสองร้อย จุดเมื่อเช้านี้รู้สึกจะหลุด สามหมื่น ไปนิดนึงนะครับก่อนที่จะมีแรงตีกลับขึ้นมานะครับก็น่าสนใจครับว่าจะยืนอยู่ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ทดสอบ low แล้วนะครับถ้าใครสนใจจะเก็งกำไรนะก็อย่าลืมมี stop loss ด้วยสำหรับตัวของดาวโจนส์นะครับก็สามารถลงทุนกับทาง เอ็ม ที เอส เราได้ นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นะครับตัว bond yield สองปีนะครับก็ทำสถิติปรับตัวสูงขึ้นนะครับ บวกไป สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ เฟด ปรับตัวขึ้นขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยสูงที่สุดในรอบปี สองพันสิบ สองพันเจ็ด นะครับก็อย่างที่บอกมาว่า สูงมากกว่าสมัยคุณเจเน็ตเยเลนละนะครับอันนี้ก็มาให้ดูครับว่าตอนนี้ตัวของ สิบทับสอง ปีก็คือ inverted yield curve เป็นยังไงนะครับก็จะสังเกตนี้ฮะอันนี้นี่นะครับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยที่มันลงมาต่ำตรงนี้เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะฮะและรอบนี้ต่ำกว่าโควิดแล้วนะครับก็คือลบ ศูนย์จุดห้าหก นะครับพูดง่ายๆก็คือตอนนี้อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรสองปีสูงกว่าสิบปี ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับสูงกว่าแล้ว นะครับแล้วตามสถิติก็อย่างที่บอกครับว่าเมื่อไหร่ที่เกิดแบบนี้อนาคตมันมีโอกาสที่จะเกิดตัวของ recession ที่น่าจะสูงครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยพอสูงขึ้นมากๆนะครับต้นทุนของการ ลงทุนมันก็จะสูงขึ้นนะสุดท้ายแล้วมันจะมานำมาด้วยเศรษฐกิจถดถอยนะครับแล้วมันก็จะไม่แปลกครับพอเศรษฐกิจเกิดถดถอยปุ๊บนะครับเงินที่ cash ออกมาเป็นเงินสดวิ่ง move เข้ามานะครับเพราะว่าเวลาเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับเฟดก็จะเริ่มชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับพอเริ่มชะลอ เงินจะ move เข้ามาหา yield ครับเพราะว่ามันเป็น fixed rate นะครับให้ผลตอบแทน ในอัตราที่คงที่ใช่ไหมฮะเงินก็จะไหลเข้ามาเดี๋ยวเกิด recession ปุ๊บ yield ก็จะขึ้นฮะ yield ก็จะกลับมาขึ้นก็คือสิบปีก็จะแซงสองปีแต่ตอนนั้นน่ะนะครับเกิด recession แล้วนะครับแล้วคำถามก็คือทองจะขึ้นตอนทองจะขึ้นตอนนี้ฮะ ตอนที่ inverted มันกลับนะครับฉะนั้นถ้าไม่กลับทองก็ยังซึมลงไปเรื่อยๆฮะ นะครับตอนนี้มันจะเป็น hang out ครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันเป็นลักษณะเนี้ยทองก็จะขึ้นลำบากนะครับทองก็จะขึ้นลำบากเพราะว่า เออเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ถดถอยจริงนะครับเพราะว่าการจ้างงานมันก็ยังอยู่อ่ะยังดีอยู่นะพยายามประคองกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวของการตัวเลขคนตกงานก็ยังอยู่ในระดับที่ยังไม่มากเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะลุ้นเนี่ยผมว่าต้องกลับตัวครับถ้าเมื่อไหร่ตัว inverted กลับตัวปั๊บเนี่ย พ้นจากศูนย์ขึ้นมาทองจะตามขึ้นมาทองจะตามเหมือนรอบนี้เห็นไหมฮะช่วงที่ราคาตัวของเส้นสีน้ำเงินเนี่ยลงมาแตะ ราคาทองคำก็จะ drop ลงมานะครับแต่พอ inverted เกิดกลับตัวจากนั้นเกิดในช่วงโควิดทองก็ pick up ตามไปด้วย นะครับตามไปด้วยนะครับจริงๆ inverted yield curve กับตัวทองเนี่ยจะเคลื่อนไหวไปในค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ นะครับส่วนเมื่อวานนี้มีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจคือยอดขายบ้านมือสองนะครับหรือ existing home sale ปรากฏว่าออกมาแย่นะครับลบติดลบ ศูนย์จุดสี่ month on month แล้วก็ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใน year on year ก็ถือว่าเริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าตัวของก็คงไม่แปลกนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันขึ้นมากใช่ไหมครับอัตราดอกเบี้ย mortgage loan ที่เป็นอัตราดอกเบี้ยกู้ซื้อยืมบ้านมันก็ต้องขึ้นตามนะครับพอมันขึ้นตามมากๆคนก็เริ่มชะลอการลงชะลอการซื้อบ้านฮะก็ถือว่าเป็น real sector อย่างหนึ่งที่เห็นว่าตอนนี้ภาคของการบริโภคโดยเฉพาะการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐเนี่ยเริ่มชะลอลงมาแล้ว นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เฟดต้องการนะ นะครับ นะครับส่วนเมื่อวานนี้ก็มีข่าวดีเล็กๆสำหรับทองคำนะครับที่มัน rebound ขึ้นไปก็คือคุณปูตินนะครับไม่แน่ใจว่าเอ่อต้องการสร้างคอนเทนต์หรือเปล่านะครับออกมา บอกเรื่องของยูเครนกับตัวของสงครามยูเครนกับรัสเซียว่าอยากที่จะมีการระดมกองกำลังพล หนุนนะฮะหรือว่ากองหนุนนะครับซึ่งน่าจะเป็นกองหนุนนะฮะในการสู้รบกับทางยูเครนนะครับ สามแสน คน นะครับก็คือใครที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีต้องเข้ามาเกณฑ์เป็นกองหนุนนะครับเพื่อเอาไว้รบกับทางยูเครนซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็คือยูเครนเนี่ยเริ่มบุกยึดดินแดนที่รัสเซียยึดไปเนี่ยคืนกลับมาได้บางส่วน นะครับปูตินก็เริ่มส่งสัญญาณว่าจะเอาคืนนะฮะก็เมื่อวานนี้ช่วงประมาณบ่ายๆเนี่ยทำให้ราคาทองคำขึ้นราคาน้ำมันดิบขึ้นแต่ก็เป็นกระแสครับเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปูตินเริ่มรบกับตัวยูเครนเนี่ยมาเก้าเดือนแล้วนะครับการรบมีต้นทุนในการรบเสมอนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์เงินเดือนทหารกำลังพลมันใช้เงินทั้งนั้นนะครับแล้วเศรษฐกิจเริ่มรัสเซียก็เริ่มมีปัญหานะครับเพราะว่าราคาน้ำมันขึ้นก็จริงแต่ ตัวของเงินเฟ้อมันก็มานะครับแล้วรัสเซียจะทำยังไงคือถ้าจะรบต่อเนื่องไปเนี่ยผมคิดว่ารัสเซียก็จะมีปัญหาเหมือนกันเพราะตอนแรกปูตินต้องการที่จะให้จบไวปรากฏว่าสิ่งที่รัสยูเครนต้องการก็คือให้มันยืดเยื้อนะครับเพราะว่ายูเครนไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ต้องยืดเยื้อยืดเยื้อเนี่ยรัสเซียจะเริ่มเพลี่ยงพล้ำฮะตอนนี้ นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่าจะจบยังไงนะแต่ว่าราคาน้ำมันดิบวันนี้ก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะก็ยังขึ้นไป บริเวณสัก แปดสิบห้า แปดสิบหกเหรียญต่อบาร์เรลแล้วก็ย่อลงมาตอนนี้อยู่ แปดสิบสอง แปดสิบสามเหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะครับส่วนเมื่อคือเอ่อเมื่อตอนเช้าวันนี้ก็มีเอ่อตัวของ การประชุม บี โอ เจ นะครับ บี โอ เจ ก็มีการปรับคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะฮะก็เขาใช้อัตราดอกเบี้ยนโยบายติดลบน่าจะเหลือแค่สองประเทศในโลกนะฮะก็คือมีญี่ปุ่นกับมีจีนนะครับที่อัตราดอกเบี้ยไม่ขึ้นนะครับก็ยังเป็นโดวิชอยู่ นะครับก็ในส่วนของค่าเงินเยนนี่ฮะนี่นะตอนนี้คนไทยไปแลกค่าเงินเยนเยอะนะฮะดอลลาร์ต่อเยนญี่ปุ่นนะฮะตอนนี้ ทีเฟกกำลังจะเปิดด้วยนะฮะดอลลาร์ต่อเยนนี้เอามาให้ดูฮะเทรนเป็นขาขึ้นนะนะเทรนเป็นขาขึ้นแล้วก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะฮะล่าสุดหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็เทรนก็จะเป็น uptrend นะฮะยังเป็น uptrend อยู่นะครับก็ก็ถามว่าตอนนี้ขึ้นต่อเนื่องจะไปถึงไหนก็ถ้าดูแนวต้านด้านบนก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบอาจจะเป็นไปได้ขึ้นขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะเพราะว่าประเทศหนึ่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ไป สามจุดห้า นะครับ สามจุดสองห้า นะฮะอีกประเทศหนึ่ง นะฮะอีกประเทศหนึ่งก็คงอัตราดอกเบี้ยติดลบนะฮะฉะนั้นเกิดความต่างฉะนั้นค่าเงินเยนก็จะอ่อนนะฮะค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นก็จะทำให้ตัวของ ยู เอส ดี ต่อ เจ พี วาย เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะเอ่อ หยุดเอ่อก่อนที่จะจบการไลฟ์กันนะครับก็เรามาดูภาพระยะสั้นกันก่อนนะครับนี่ภาพระยะสั้นนะครับอันนี้ผมเอากราฟรายสี่ชั่วโมงมาให้ดูนะครับก็ตอนนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออย่างที่บอกครับทองมันหลุดนี่แนวตรงนี้ลงมานะฮะแล้วก็ไหลลงมาเนี่ยจะสังเกตว่า mother bar ลงมานะฮะ เสร็จแล้วแกว่ง sideway นี่แกว่ง sideway นะฮะนี่ผมให้ดูภาพใหญ่ๆนะครับก็เมื่อคืนนี้ขึ้นไปทดสอบหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับเป็น false break แล้วร่วงกรุบลงมานะตอนนี้ล่าสุดหนึ่งหกห้าแปดถามว่าสัญญาณดีไหมสัญญาณยังไม่ดีนะครับเพราะว่าจะสังเกตนะครับเทรนเป็นขาอะไรฮะขาลงเห็นไหมฮะ นะครับเทรนเป็นขาลงตอนนี้ถ้าหลุด new low หนึ่งหกห้าห้า นะครับมีโอกาสแนวรับถัดไป หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับผมใช้กรอบนี้นะครับกรอบนี้ นะครับกรอบกรอบยกขึ้นมานะครับก็คือกรอบนี้ถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็คือกรอบนี้หนึ่งหกสองห้านะครับประมาณสองห้าสองหกเนี่ยครับเป็นกรอบการลงต่อเนื่องส่วนแนวต้านด้านบนนะฮะหนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งหกเก้าศูนย์นะฮะถ้ายังไม่ฝ่าไปไม่ได้ยังไม่ใช่ทิศทางขาขึ้นนะครับยังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่รอจังหวะเก็บของนะครับการซื้อเป็นแค่การเก็งกำไรสั้นๆนะครับแล้วก็จะมี stop loss ของเราเสมอนะครับเพราะเทรนหลักยังเป็นขาลงอยู่นะครับตอนนี้ก็ต้องระวังครับเพราะตอนนี้กระแทก low มาหลายรอบแล้วไม่หลุดนะครับ เวลาหลุดจะลงยาวนะครับก็แทก high สามรอบเหมือนกัน ฉะนั้นมันวิ่งกันอยู่ในกรอบ หนึ่งหกแปดศูนย์ ถึง หนึ่งหกห้าห้า ถ้าหลุดแนวใดแนวหนึ่งจะเกิดกรอบใหม่นะครับ ก็คือ หนึ่งหกห้าห้า จะเป็นแนวต้าน หนึ่งหกสองหก หนึ่งหกสองห้า จะเป็นแนวรับนะครับ ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วย นะครับ ส่วนในภาพใหญ่นะครับ อันเนี้ยผมเคยเอามาให้ดูแล้วหลายครั้ง นะครับ ก็จะต้องเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำเนี่ย เอ่อ ภาพเนี้ยนะครับ มันคือภาพเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ คือที่มันเกิด ขึ้นไปนะครับ ช่วงวิกฤตตัวของ เอ่อ ซับไพรม์นะครับ ซับไพรม์ แล้วหลังจากนั้นวิกฤตจบดอกเบี้ยขึ้น มันหลุดนะครับ มันหลุดนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี หลุดลงมาไหลตามนะครับ แล้วหลังจากนั้นราคาทองคำก็เป็น downtrend นะครับ หรือได้สักระยะหนึ่ง ก่อนที่จะสร้างฐานแล้วค่อยขึ้นอีกรอบหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจถ้าใครดูนะครับ ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนี่ตรงนี้ นะครับ จะสังเกตสิ่งหนึ่งที่ทองคำเวลาหลุดเนี่ยจะหลุด uptrend ก่อน หลุดคอของมัน แล้วหลุดนะฮะ อันนี้ต้องบอกงี้เป็นกราฟราย monthly นะฮะ monthly นะครับ แล้วหลุดเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน มันจะกลายเป็น downtrend ฮะ downtrend downtrend ลงมาต่อเนื่อง โดยที่เส้น ห้าสิบ วันกลายเป็นแนว แนว แนวต้านเลยนะครับ และ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยสังเกตนะฮะ ก็ หลุด เอ่อ เอ่อ ตัวของเส้นศูนย์ลงมาด้วยนะครับ ก็เป็นขาลงโดยสมบูรณ์เลย นะครับ แล้วครั้งนี้เป็นยังไงนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ จุดหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยผมเอานี้ออก นะครับ คือ มันหลุดกรอบเห็นไหมฮะ หลุดคอมันลงมา นี่หลุดคอของมัน คอที่มันเคยรับอยู่ ถ้าใครจำได้ก็คือเท่าไหร่ฮะ หนึ่งหก ประมาณ หนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ฮะ หลุดลงมา เห็นไหม หลุดตรงนี้ลงมา แล้วหลุดลงมา นี่เส้น ห้าสิบ วันฮะ กำลังจ่อหลุดอยู่ แต่เนื่องจากว่าเป็นแท่งใน monthly ฮะ ฉะนั้นเราต้องรอปิดสิ้นเดือนนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าผมมองว่าถ้าหนึ่งหก ถ้า ปิดตรง monthly เนี่ย ถ้าปิดต่ำกว่า หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ เนี่ย ในสิ้นเดือนกันยายนคืออีกอาทิตย์หน้าเนี่ย ถ้าหลุดลงมาจะไม่สวยครับ และ เอ็ม เอ ซี ดี จะสังเกตนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณเลยนะครับ ถอยลงมาอย่างเดียวเลย ถอยลงมาอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี หลุดเส้นศูนย์เนี่ย มันจะแรงขายจะตามลงมาเยอะนะครับ ต้องระวังนะฮะ ต้องระวัง นี่ ต้องระวังนะครับ นี่ถ้าหลุดปุ๊บลงมาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าขาลงเลย ดังนั้นอย่างที่บอกครับว่าคนที่จะเล่นขาลองต้องระวังนะครับ ต้องระวัง เพราะว่าเทคนิคไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยสวย นี่ผมซูมไม่เห็นชัดๆนะฮะ นี่ นี่ ตอนนี้นะฮะ ซูมไม่เห็น เนี่ย ตรงเนี้ยฮะ เนี่ย หนึ่งหกเจ็ดสาม เนี่ย เห็นไหม เส้น เส้นสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ เนี่ย ต้องปิด กลับไปปิดยืนให้ได้ครับ คือไม่หลุด แต่ถ้าปิดหลุดนี่ โอ้โห นี่ ตอนนี้ต้องบอกงี้ฮะ ถ้าแท่ง monthly เนี่ย จะสังเกตนะฮะว่าลงมาทุกเดือน นี่ หนึ่ง สอง สาม ปิดต่ำ สี่ ห้า นี่แท่งที่หกแล้วครับ นะครับ แสดงว่าปีนี้เนี่ยมีขึ้น นี่ผ่านมาเดือนเก้าใช่ไหม หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย มกรา กุมภา มีนา มีแค่สองเดือนที่ขึ้น นอกนั้น ตั้งแต่มีนาเนี่ยลงอย่างเดียวเลยครับ เนี่ยลงมาอย่างเดียวเลย อันตรงนี้ต้องระวัง ต้องระวังนะครับ นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ เอ็ม ที เอส Market Beat นะครับก็อย่าลืมนะครับเทรนหลักเป็นขาลงต้องระวังนะครับแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงต้องเกิด เรื่องนี้มันจะทำให้ hang out ครับแล้วมันไปไม่ได้นะครับก็คือ hang out ก็คือเออเป็นน้อยของตลาดนะครับว่าโหตลาดไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงกันแน่จะขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้วจะขึ้นไปจบตรงไหนนะครับมันก็ทำให้ตลาดเนี่ยไม่เกิดความไม่แน่นอนครับตอนนี้ก็สิ่งหนึ่งก็จะเกิดขึ้นก็คือนักลงทุนที่เป็นรายใหญ่หรือว่า smart money ก็จะขายของออกครับถือเงินสด นะครับ โอเคก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับยังไงเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้านะครับ เอ็ม ที เอส Market Beat นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ